จอ Xiaomi นะครับ ถ้าผม เท่าที่ผมเล่นมานะ ถ้าให้แบบดูสบายตาที่สุดก็คือ รันที่ ร้อยยี่สิบ เฟรมครับ ถ้าเยอะกว่านั้นผมรู้สึกว่ามันไม่ work อะ ให้ setting เป็น ร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ครับกำลังดี ร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ลื่นกว่า หนึ่งสี่สี่ เหรอครับเกมนี้ เอ่อ อ่า มันมีปัจจัยอยู่ อยู่นะ คือ หนึ่ง การ์ดจอดันถึง ร้อยสี่สิบสี่ เฮิร์ตซ์หรือเปล่า สอง ตาเราชินกับเฮิร์ตซ์อันไหน แต่คือ คือผมเล่นน่ะ คือสายตาคนอื่นอาจจะ ร้อยสี่สิบสี่ เฮิร์ตซ์ลื่น ดูแล้วลื่นสบายตาก็ได้นะ แต่ผม ในมุมมองของผมเองอะ ผมเล่นแล้วรู้สึกว่า ร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์อะ ดูลื่นตาแล้วเป็นธรรมชาติที่สุดครับ คือเหมือนกับ เอ่อ อย่างเวลาเราถ่ายรูปใช่ไหม ตาคนเราเนี่ย โดยปกติแล้วมันจะมองได้ที่ประมาณ ยี่สิบห้า เฟรม per sec หรือ ยี่สิบห้า เฮิร์ตซ์อะ ที่ดูไม่ตะกุกตะกักนะ แล้วก็พัฒนากันขึ้นมาก็คือ หกสิบ เฮิร์ตซ์ คือมันจะเป็นเลขเบิ้ลน่ะ ยี่สิบห้า ห้าสิบ หนึ่งร้อย อย่างเงี้ย ได้ ถ้า ถ้าตาผมนะ ถ้าตาของผมเองนะ ถ้าสมมุติว่าเล่น ร้อยสี่สิบสี่ อย่างเงี้ย สามร้อย เลขแปลกๆอะ ผมรู้สึกว่าตาผม refresh rate ไม่ทันหรือเปล่าวะ ตาเรามี refresh rate ไหม เออ ผมรู้สึกอย่างนั้นจริง รู้สึกว่าตา refresh rate ไม่ทันอะ แล้วบางภาพมันเหมือนมันซ้อนกันอะ บอกไม่ถูกอะ ก็เลยลองลดมา ร้อยยี่สิบ กลายเป็นว่าหายซะงั้น อาการนั้นอะ มันไม่ใช่ที่เกม Engine ด้วยนะคุณเอก ผมไปลองหลายเกมแล้ว Assetto Corsa ก็ลองแล้ว แล้วก็ไอ้ Grid สองพันสิบเก้า ก็ลองแล้ว Project Car ก็ลองแล้วครับ สุดท้ายคือผมรู้สึกว่า ร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์อะ เหมาะกับผมที่สุด เหมาะกับผมนะ ไม่ได้เหมาะกับทุกคนนะ บางคนอาจจะเล่น ร้อยสี่สิบสี่ แล้วว่าดีก็ตามนั้นครับ เอาที่ตัวเองสบายใจ เพราะฉะนั้นก็ถ้าจะซื้อจอลองซื้อที่เฮิร์ตซ์สูงๆก็ได้ เพราะว่าสุดท้ายมาเราหาเฮิร์ตซ์ที่มันพอดีกับตาเรา มันมีเกินก็ดีกว่ามีไม่ถึงไง สมมติซื้อจอแบบ ร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์มา แต่ตาเสือกกระแดะชอบ ร้อยสี่สิบสี่ เฮิร์ตซ์อย่างเงี้ย ก็ ก็จบเลยนะ แต่ถ้าสมมติจอ ร้อยสี่สิบสี่ เฮิร์ตซ์ แต่ตาชอบ ร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ เราก็โอเคกับ ร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ไง มันต้องลองดูอะ การ์ดจอ NVIDIA สามศูนย์หกศูนย์ ครับ เกมดันไม่ถึง ร้อยสี่สิบสี่ มั้งครับ ถึงครับถึง อันนี้คือผม test ในกรณีที่เฟรมผมมันถึงนะ อันนี้ที่พูดนี่คือ test คือผมปรับกราฟิกลง low หมดเลย แล้วก็เล่น เพราะฉะนั้นมัน มันขึ้นไปเกือบ ร้อยหกสิบ นู่นเลยอะ เฟรมอะ